สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับบุ๊กนะครับ จากช่อง bookma leawkubbb นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ดอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ดาบอสูรพิฆาตมังกรนะครับ วันนี้เรามาเปิด สิบสามห่อนะครับ เดี๋ยวเราแกะก่อนนะครับ อันนี้นะครับหนึ่งซองจะได้สองใบนะครับ สิบสามห่อจะมี ยี่สิบหก ใบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ยี่สิบหกห่อนะครับ เดี๋ยวเราแกะทีเดียวเลยนะครับ มาเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ได้เลยนะครับ ใบสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ เบอร์ห้าเก้านะครับ ต่อกันเลยนะครับ ใบที่สองนะครับ มาแล้วครับ อันนี้นะครับ โอ้โห เบอร์เดียวกันเลยครับ ห้าเก้าเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้มีหกสิบกว่าแบบนะครับ แต่จำไม่ได้ว่ากี่ กี่ทั้งหมดกี่แบบนะครับ อันนี้เบอร์หกสิบเอ็ดนะครับ โอ้โห ได้แต่แนวนอนครับ เอา สองอันก็ได้เหรอ หกสิบเอ็ดอีกแล้ว ซ้ำอย่างนี้ก็ได้เลยเหรอ ดูก่อนนะครับ เบอร์นี้นะครับ นี่ครับ ห้าสิบห้านะครับ โอ้โห แนวนอนสามอันแล้วนะครับ มาแล้วครับ แนวตั้งครับ นี่นะครับ เบอร์ยี่สิบครับ ที่ดูช้าๆนี่คือดูเบอร์อยู่นะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ การ์ดสวยนะครับ วิบวับเกือบทุกใบเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เบอร์สิบสามนะครับ ไปต่อเลย ไปต่อเลย อ้าว แนวนอนมาอีกแล้วครับ อันนี้เบอร์สามสองนะครับ อันนี้มันจะเหมือนไอ้นั่นนะครับ การ์ดอุลตร้าแมนทิกเก็ตนะครับ นี่นะครับ เบอร์ห้าแปดนะครับ เป็นของบิ๊กก้าแล้วนะครับ บิ๊กก้าเขาทำมาการ์ดสวยนะครับ น่าเก็บนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ครบหรอกครับ ไม่ครบหกสิบแบบนะครับ นี่เบอร์สี่แปดนะครับ โอ้โห การ์ดแนวนอนเยอะเลยครับรอบนี้ อันนี้แนวนอนอีกแล้วนะครับ เบอร์สามสามนะครับ สงสัยเขาต้องให้เราให้ผมไปนอนแล้วมั้งครับ แนวนอนเยอะเหลือเกินนะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่นะครับ แนวตั้งมาแล้วครับ เบอร์เดิมไหมครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ใบแล้วนะครับ ใบนี้ได้มาแล้วนะครับ แต่ซ้ำเยอะหน่อยนะครับ <laughs> นี่เบอร์สี่สิบเอ็ดนะครับ นี่เบอร์สี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้เบอร์สี่สิบสามนะครับ มาแล้วครับ อันนี้นางเอกนะครับ เหมือนจะเป็นนางเอกเบอร์ห้าแปดนะครับ โอ้โห แนวนอนเต็มไปหมดเลยนะครับ เปิดมาเพิ่งมีแนวตั้งสองใบนะครับ นี่ครับ แนวนอนแล้วนะครับ นะ พระเอกแล้วนะครับ เบอร์สามห้านะครับ อันนี้ชิลได้หน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี่นะครับ แกะแล้วก็อันนั้นได้เลยนะครับ โอ้นี่งอเลยนะครับ เบอร์ยี่สิบแปดครับ เอามาแล้วนะครับ แนวตั้งมาแล้วครับ เบอร์แปดครับ เอาแนวนอนแล้วครับ นี้เบอร์เลยนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ มาแล้วครับ นี่เบอร์สี่สิบนะครับ ไม่มีที่ไว้เลยนะครับ <laughs> เอาเอาเอานี่แนวตั้งหรือเปล่า นี่เบอร์สี่สิบเก้านะครับ ใกล้หมดแล้วครับ ใกล้หมดแล้วครับ รีบก่อนนะครับ เอาภาพเดียวกันเลยนะครับ เอามาแล้วครับ อันนี้ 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 อันนี้เบอร์เก้านะครับ เมื่อกี้เบอร์แปดและเบอร์เก้านะครับ นี่มาแล้วครับ นี่นะครับ แนวตั้งอีกแล้วนะครับ แนวนอนอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ แนวนอนอีกแล้วครับ ไปสุดท้ายนะครับ หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ซ้ำกันเลยนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ขนมบิ๊กก้าเขาทำกาวมาดีนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันนะครับที่เซเว่นนะครับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ